สวัสดี FC รถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ FC ครับเรามี Mazda 3 ที่สวยมาก ๆ ครับ Hatchback 2.0S ปี 2016 เครื่องยนต์ Skyactiv สีแดงสวยใสสไตล์ Mazda คันนี้สภาพ1ในร้อยสวยกริบเลยนะเพื่อนๆ แถมราคาเปิดมาอยู่ที่ 419,000 บาท ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ตามเครดิตของลูกค้าเลย สวยมาก ๆ ครับ เงาเงาทรงแฮชแบ็กและได้รับรางวัลจากประเทศญี่ปุ่นว่าถือว่าเป็นรถที่มีการดีไซน์ออกแบบได้ดีเลิศดีเยี่ยมครับ คันนี้ขับไปไหนก็ดูหรูหรามีระดับกึ่งกึ่งรถยุโรปเลยนะครับ การออกแบบแฮชแบ็กแบบนี้หรูหรามากๆครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะฮะไซส์ไม่ใหญ่จนเกินไป และก็ไม่เล็กจนเกินไปมีความคล่องตัว 2.0 เนี่ยประหยัดน้ำมันนะสำหรับ Skyactiv นะฮะสำหรับผมเคยขับอยู่ 2 ครั้งเนี่ยในช่วงที่เปิดตัวใหม่ๆ เป็นรถที่ขับดูแล้วเนี่ยโอ้โหมี feeling ที่ดีมากครับเพื่อนๆ สวยมากๆครับ คันนี้น่าใช้มากๆเลย ใครสนใจคันนี้จอดอยู่บางบัวทองครับ รถดีราคาประหยัดจัดไฟแนนซ์ได้ง่ายๆนะครับกับที่นี่เลย เรามีเซลล์คุณภาพคอยดูแลทุกท่าน ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับ ให้ดูเต็มๆสำหรับรถรุ่นนี้ คันนี้ให้เห็นทุกซอกทุกมุมว่ามันสวยขนาดไหน น่าใช้ขนาดไหน แล้วค่อยโอนจองนะเพื่อนๆ ต่างจังหวัดใครมาไม่ได้มีบริการการจัดส่งให้ทั่วประเทศ ง่ายๆแบบนี้ที่นี่ครับ ศูนย์รวมรถที่ได้มาตรฐาน มีบริการหลังการขายนะครับ มีการตรวจสภาพรถให้เรียบร้อย สนใจคันนี้ Mazda 3 Skyactiv ปี 2016 สีแดงจัดจ้านสวยใสแบบนี้ สภาพ 1 ในร้อยคันนี้ โทรมาเลยครับ ขอคนพร้อมครับ โทรมาเลย 0885845375 ครับ